สุขสบายดี สบายดี FC ทุกคนที่ฮักแพงที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องป้าเม้า FC ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะ หรือว่าอยู่ลาวเฮาก็ดี อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ที่อาศัยทำงานอยู่ฝั่งไทย ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้โชคให้หมานเนาะ หาเงินหาคำ เอื้อยอ้ายผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา พ่อตู้แม่ตู้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแฮงเนาะ ป้าเม้าเฮ็ดกับข้าว ฟังป้าเม้าบรรยายแล้วก็เบิ่งภาพไปพร้อม มื้อนี้ป้าเม้าว่าขอเมนูแกงหน่อไม้ อยากกินเนาะ หน่อไม้นี่ป้าเม้าไปเอามานำบ่าวแพงเนาะ แกงหน่อไม้แบบบ่ได้ใส่อันหยังผสมเลยได้ แกงหน่อไม้สดๆ เนาะ ป้าเม้าอยากแกงหน่อไม้ แล้วก็สิปิ้งปลาทูว่ะ ป้าเม้าคิดไว้ โทรศัพท์กิ้งกังเข้ามา ป้าเม้าเอ้ย ว่าซั่น มีคนมาซอยเด้อ ว่าซั่น เมื่อวานนี่ป้าเม้าบอกว่า ป้าเม้าบ่ได้จ้างเด้อว่ะ ป้าเม้าเบิดเงินแล้วแล้วว่ะ เบิดเงินแล้วเด้อ บ่ได้จ้าง คันผู้ใดมีน้ำมุกน้ำใจอยากมาซอยป้าเม้าก็มาเนาะ ป้าเม้าว่ะ ก็มีแต่สิกินข้าวกินน้ำนี่แล้ว ข้าวปลาอาหารก็มีว่าซั่น ยังมีผู้มาซอย บ่ได้เงินก็ตาม ข้อยสิมาซอยว่าซั่น ป้าเม้าก็เลยกะเกียมอาหารเพิ่มอีกเนาะ อันนี้ก็สิปรุงพอดีแล้วเนาะ ใส่ขะแยงลงไป เมนูนึ่งปลาเนาะ มีอยู่เจ็ดคนว่าซั่น นึ่งปลานิลมื้อนี้ นึ่งปลานิล แล้วก็มีแกงหน่อไม้ แล้วก็แจ่วปลาเนาะ แจ่วเพี้ยปลา แจ่วเพี้ยปลาป้าเม้าก็เฮ็ดแล้วแล้ว บัดนี้ป้าเม้าสิพักกล้องไว้ก่อนเนาะ แล้วก็สิกะเกียมเอาออกไปเนาะ ใส่รถจักรคู่ใจป้าเม้านี่แหละเนาะ รถจักรอีห้างคู่ใจป้าเม้านี่แหละ คันสีโนนๆ แน่แล้วก็ขึ้นบ่ได้ มีข้าวเจ้าหุงอีกเนาะ ก็หนึ่งหม้อ ก็ป้าเม้าเฮ็ดไปนี่ก็เพื่อว่าให้กำลังใจเนาะ ด้วยข้าวปลาอาหาร ที่ป้าเม้าจ้างมาน่ะ กะหลกกล้ากะ 2 วัน ปานนี้กะดำนากะ 2 วันยังบ่แล้วเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 ป้าเม้าว่าเบิดงบแล้วเด้อ บ่มีเงินมีคำแล้ว เพื่อค่าน้ำเมือกน้ำมันหลายอันหลายแนว ค่าปุ๋ยป้าเม้าว่า แล้วก็เบิดแล้วเนาะ เบิดหลายแล้ว จักสิได้ส่ำใดเนาะ ผลผลิตออกมากะถ้าเบิ่งเนาะ คันผู้ใดมีน้ำมกน้ำใจอยากมาซอยป้าเม้าก็มาป้าเม้าว่าจังซี่แหละ ก็เลยยังมีผู้มาได้ ก็มีไผแหน่ติดตามชมทั้งช่องสาวแพงเนาะบ่าวแพง ผู้แหละเนาะอยู่หน้าผู้อันนี้ป้าเม้าอยู่บ้าน อ่ะ สิกะเกียมก็เด้อ มาแวะเอาน้ำมันรถไถอีกน้ำมันรถไถหมดว่าซาน สบายดีน้องบอส น้องบอสสบายดีลูก บายดี บายดี โอ้ยบ่แนมมาเลย บ่แนมมาเลย โอ้ยทรงผมนะ <laughs> สบายดีน้องบูม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ใช้เกิบป่ะเอามาลูกมา
นี่เกิบเจ้า
เอามาสิก็เกิบมันเหมือนกันนี่ ใช้ลูกใช้
สบายดีน้องสบายดีป่าโล
ปะเมื่อหน้าก็เด้อ ปะเมื่อหน้าก็เด้อ <laughs> เล่นนะ จะบล็อกเนี่ยจะบล็อกขี้อ่อน
มา มา
อุ้ยอยากได้หมวกแล้วอยากได้หมวกแล้วสิไปนั่นแล้ว
มา
หมวกหมวกเอามา เพิ่นสิไปน้ำป่าเด้อค่ะ ซ้อมซ้อม นาน นานนานนานสิใส่เกิบอีก
เออไม่ใช่ไปน้ำมัน
เออ โอ้ยป้าเมื่อหน้าก็ได้ลูกเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายน้องป้า บามีพาน้องบ๊ายบายสบายละมี
บาย
ไปก่อนเนาะ ร้านหายน้ำละ มาแหวะเอาน้ำอารมณ์ <laughs> มาฮอดให้ฮอดหน้าละพี่น้องฮอดให้ฮอดหน้า ติดตามชมเนาะตอนแต่งอยู่ช่องบ่าวแพงหรือกระถึกหนึ่งน้องอยู่
แต่งหยัง
แต่งกับเขา
นึกว่าแต่งงาน
แต่งของกิน
บายดี
สบายดีทุกคน เงียบ
สบายดีพี่น้อง
สั้นตะว่าสวดๆตะว่า
กำลังอินกับการกินปลาน
อนหน้าเมื่อคืนนี่นอนหน้าขึ้นที่สามเจอของดีเมื่อคืนนี่แสงหูนหูน
อีหลีติ
โอ้ยมาอาบ
อีหลีติไอ้กับ เห็นอยู่ว่างใด
เชียงมาฮอมาคืนหนูอยาก
เออมาแล้ว
โอ้แสงเป็นยังไงฮะ ฮะ
จับโทรศัพท์มามึงมาได้สอดเด็ดว่ะจับมาบ่แล้วไฟโคม
โอ้ยตายหลอนมึงเอ้ย
จริงเราตั้งใจขนาดนั้น
ว่า
โอ้ว่าสิถ่ายเอาคัก
แบบเมาๆแบบ
ๆถ้าเป็น
เจาะตรงหนาเลยบอก
เออว่าสิ
ที่เห็นในคลิปนี่เนาะก็คืออัน
ตรงล้านวิวแน่นอน
พี่น้องที่เพิ่นมาซอยเรือเนาะ ที่ป้าเมากล่าวไปเมื่อวานนี่นี่ส่องสาวแพงบ่หรือว่าบ่ได้อยู่ในส่องจำบ่ได้เนาะ ว่าเบิดงบเลยเด้อว่าบ่มีเงินสู่เลยเด้อว่า เบิดงบแล้วเนาะเพราะว่าจ้างมาหลายมื้อแล้ว ถ้าไผมีน้ำมกน้ำใจก็มาซอยป้าเมาในเด้อว่า
ใจป้าเมาต้องมี
เพิ่นก็เลย ป้ามันคือกวนแท้เนาะ
แพงวัน
ขอประทานอภัยหลาย
ป้าเมาต้องเอาน้ำมกน้ำใจเอาน้ำหมอ
ๆบักกวนประสาทนี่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 พี่น้องนี่
มีแต่อยากได้น้ำหมอ
นี่บักกวนประสาทนะ
บ่ได้กันงอน
แพงอย่าเด้อแพงอย่างเผางอแงให้ถ่ายคลิปแล้วก่อนจะงอแงสิจัดมึงเบิ่งมานี่ หืมคือขั้นแขวแท้กับคนนี่ฮะ
มันอยู่อ่างเงินตลอดสิเสียโตตลอดแต่จะหึง
<laughs> บอกว่าเงินเดือนออกยังกิน พี่น้องเอ้ยมีแต่อยากกินยังวะ
พี่ร้านหัวแก้วหัวแหวนพี่บ่เคยจุ่มอยากหยัง
แน่แล้ว
นอนเผาหน้า3 คืนแล้วยังบ่เฮ็ดจุ่มอยากหยังนี่
เฮ้ยเป็นผู้หูผู้ดีผู้นอนผู้บ่มีจม เท้าแพงนี่มีแต่งอแงเสียมากอกให้มันกินอยู่ยังวะมันจะแมน
งอแง
งอแงทุกมื้อทุกวัน
งอแงสงสัยคะแนนนอนกอดหมอนี่คือสิ
นอนกอดหมอเขา
นอนกอดหมอเขา ประมาหุงเขามา
หิวข่าวให้เอานอนก่อนหมอ ผมบอกเลยนะ ก่อนสิงอแงนี่
เป็นหยัง
ใจเย็นพวก
โอ้ยสิมาเผาอีกนะฮะ อย่าเด้อข่อยจนบ่ได้นั่งเฮ็ดกับข้าวเนาะข่อยเมื่อยกว่าดำหน้าอีก
นี่แหละ
ว่าเราว่าสิเอามาแกล้งอยู่นะบ่แล้วเพิ่นยังบ่เห็น
ก็บ่เห็นนะคงหนึ่งปลาเลยเปลี่ยนแผนบัดนี้
ท่านฮุบมาดิมาจักสิฮุบหมอฮุบหยัง
เดี๋ยวมือสุดท้ายยังสิฮุกหมอ
แล้วยังวะคิดว่าอยากมาแกล้งห่อนๆทวน
มาดังไพ่อยู่
เขาเรียกว่ายังหวนป่าจักโซประมาณ
ๆฮะ
สอง
หนึ่งปลาปลาทูแหน่ปลานิ่นแหน่ใส่กัน
หมอมาบ้างเนี่ย
เอาทั้งแกงหน่อไม้ทั้งอันน่ะ ทานหนึ่งกับแกงหน่อไม้ทานหนึ่งกับหนึ่งปลาให้ใส่มานะ
ตุ้นน้ำหมอแกงทำไมมาตุ้น
ตักแหน่แกงหน่อไม้หายังหลายเด้อหน่อไม้เลี้ยงน้องกับหน่อไม้อันสั่งไผ่
อย่าพี่หมอบอยู่ข้างน้องอันนั้นเป็นตาสะออน
บวชเขา
อีหลีติ
เป็นดางเป็นดางเนี่ย
ไป
ก็มีอันครอบครัวอันแม่เท่าคำเนาะมาซอย
ข่าวยังอยู่ข่าวโต
มีแม่เตี้ยแม่
ยกข่าวแกงค่ะกินข่าวอะไร
มีแม่เตี้ยแล้วก็ ทองมีทุ่มมีเนาะ
ท้องนี้ก็ได้
ให้เอาซองสีเหลืองไปเบอร์ละวะ
ทองมี
มีทองมีแล้วก็เสาเขาเสาหนกแม่เตี้ย
มีสื่อเขาเด้อ
แล้วก็เท่าตุ้นโอ้ยร้านเคยข่อยเฮ้ยน้อง ป้าดู น้องป้าดูก็มาซอยวิอยากได้หนาหักอลีร้านป่า
ปาโต
เท่าที่แม่เนาะ
กูว่าตีนกูมันอันตรายเลย
แล้วก็สาวกิ่ง
โอ้กินข้าวบ่แซ่บเด้อ
น้องกิ่ง มีน้องกิ่งสบายดี
โอ้ยใครกลัวมือนั่นอยู่ดอกกราฟ
แล้วก็น้องสาวบอกคำ
มึงมาเบิ่งดูตีนในจะดีนี่
สบายดี กำลังกินข้าวจะไม่
เบิดพี่น้องเอ้ยปลากับหนึ่งมาสองโตน2 โลหนึ่งน้อยโพดบ่
ยอดปลา
ยังขืดอยากอยู่บ่
เรืออะไรจังว่า
แซ่บทุกอย่างเลย
โอ้ยแซ่บเลยสิหนักเมื่อกินอยู่เฮือนบาน
เบิดเลยเนาะ
แซ่บเลยสิหนักเมื่อกินอยู่เฮือนเด้อ
แลมโบเลย
ได้ตลอด
<laughs> ได้ตลอด
ใช้ของแซ่บของเจ้าแล้ว
ป้าเมาสิพาไปปาร์ตี้แกงหน่อไม้อยู่เฮือนเรา
เอาชินั่งสวดมนต์
แกงหน่อไม้นะบ่
นี่เด้นี่ ผู้นี้ใส่งานได้ขนาดนี้ยูก้ากับแมนเพิ่น
ได้ยินว่าแกงปลา
ใส่สบายดีบังดู ทักทายโอ้ยลูกสบายดีบังดูลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จะเข็ดงามๆเอาโล
เอาแนวใด
เอาโลโลใหม่ด้วย
เอาได้นี่แหละ
เอากองก้นขึ้น
เอาบ่วงที่ลูกคนนะมันเป็นอย่างแหละนะ
มันเปื่อย
มันบ่เปื่อยบ่
ที่เราเพิ่งจิบกาแฟวัน
เอาเขากินได้ตลอด มันไม่ได้ช่วยอะไรให้
สัก
มันไม่ได้ให้ดี
แบ่งคุณ
แก้
เอาอีหยังมาสิแก้เสื้อผ้าใส่กันเลยหน้าแล้ว
กินข้าวมันเปียก
เฮ็ดไปแล้ว
เออมันเปียกมันเปียก นุ่งทรงเสื้อผ้าเปียก
แต่เราพ่อนะจะไปถิ่มใส่
ได้มือโอ้
เต่าเป็นบอก
กินข้าวกินข้าวบัดนี้
กินข้าวเด้อแม่ลิงแม่ลิงน่ะบ่ได้สนดอกสนแต่แกงหน่อไม้คะแนนจงแกงหน่อไม้
โอ้ยเลี้ยงง่ายเนาะครับ
ห้อยของมังกันซั่นสิบุกปลาหอดเฮือนโตบ่
หน่อไม้ปลาไว้
เอาติ๊กน้ำ
ของอยากมื้อนี้
พบเกียรติบ่ต้องหา หาหน่อไม้
หอยได้ของบ่มี
จังไดเนาะ
พิเศษพิเศษกับพระเอกเฮาเด้อบ่าวแพงเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งบุญกำน้ำสู้เด้อบ่าวแพงมาซอยจักมื้ออะไรนี่
หาเฮ้ย
หาติ
หาสำคัญ
โอ้ย
แต่มื้อ
บ่จื้อปานใดแพงเอ้ยเฒ่าเลย
โอ้
เหลืออยู่ทำมาแล้วจื้อบัดนะ
หาเนาะเท่าที่ก็หาเลย
ขอบมกขอบใจละลายๆเบิดสุขุสุขคนที่มาซอยป้าเม้า
แม่ลิงก็หา
แม่น้องลิงลิงก็คือกันเนาะเบิดสุขคนเนาะ บางแหน่พี่น้องเอ้ยสิบ่ให้ป้าเม้าเฮ็ดกับเขาวหัวหมุนก้นสุกสิไปไสเฮ็ดหยังมากก็เบิดแซ่บ
ขนาดบ่จ้ายังมาบ่กล้าอยู่
บ่ได้จ้างเงินพ่อกีบมื้อนี่แม่นมีแต่น้ำใจล้วนๆว่าซั่น น้ำใจล้วนๆเนาะ
บ่จ้างอะมาบักลายเนาะปีหน้าสิบ่จ้างจ้า มาแต่กินข้าวอย่างเดียว
เอาแล้วคันอันน่ะหมูอันน่ะส่วนมือละ4 โล 4 โล
จัดไปจัดไปจัดไปบ่ต้องเป็นห่วงหมูมือ4 โลบ่ต้องเป็นห่วง
อันเนี้ยนี่นะไปเอิ้นแต่กระตุ่นเลย
แต่ละมื้อได้แต่กระตุนคนเดียวไป
ย่านหายอยู่กระตุน
หิวว่าตากแห้ง
กะมีอันมีเบาที่อันสิให้ค่าน้ำใจเพิ่นอยู่เบาที่เนาะพอมาซอยงานเบากับ แล่นไปแล่นมา
กระตุนไปดำอยู่หน้า
หลายเวียกเนาะเวียกทุกด้าน
เออ ไปดำหน้าสาวแพงปีหน้ากระตุนไป
เวียกทุกด้านแม่นเบาที่เนาะ
ก็ดำนั่นแหละ
เราบ่เห็นหายเลย
ห่วยไปดำผู้เดียว
เบาแพงแม่น้องลิงนี่พิเศษพิเศษ บ่มีพ่อกีบ
ข้าวยัง
นี่แต่ขอกอดหมอเขาอย่างเดียว
เฮาคือบ่เว้าอันนั้นน่ะโอ้ย
โอ้ย คนพิเศษแต่ก็แห้งเว่าน้ำลังอีก พิเศษพิเศษก็เท่ากับตัน นอนเผาเที่ยงหน้าหน่อยก็เป็นเท่ากับตัน
พี่หนา
บ่ได้เผาได้เถียงนี่บ่ได้มีกา <laughs> นอนเผาจักผู้ไทย
อ้าวสั่งว่ะนอนเผาหลุดไทยนอนเผาจัก ก็ร้านไส้เนาะเบากับตัน
คนเดียว
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
คนเดียวกิน
มือสาม
คนมานอนแทนโลด พี่หนาหาคนมานอนแทน
โอ้ย
บ่ได้คือบ่าวกัปตันดอก
อย่าไปเว้ายันผิดหวัง
ยินบ่
คนเดียวกันคนเดียวกินบนเดียว
บ่ได้คือบ่าวกัปตันดอกมานอนเขายะ
แม่น ป้าเมาถ้าป้าเมาเป็นผู้ชายป้าเมาก็นอนได้นอนหน้านอนเทียงนานี่อันนี้เป็นผู้หญิงผัดยันบ่ปลอดภัย
จะถือจะ
มานอนแล้วนะ
ปืนไว้
ยันบ่ปลอดภัยค่ะ
จะถือจะซื้อปืนมาไว้จะกระบอก
บังเอิญป้าเมาก็สีงามๆแน่ค่ะ
แสดงว่าสิได้อีฟูนนะจ้าฟูสิมาหมดเลยนะ
หาอะไร หาเรื่องเว้า
แล้วส่วนผู้ชายก็นอนบ่ได้นะผู้ชายกันเด้อ
เป็นหยังลูก
ผู้ชายหล่อโพ่
ว้าวหลานชายก็ยันบ่ปลอดภัยอีกแล้ว
มือนี่บ่ต้องมือบ่ได้มา
เนาะ เบาการ์ตูนเบาการ์ตูนว่ายันบ่ปลอดภัยเบาการ์ตูนว่าผู้ชายหล่อนี่ก็บ่กล้านอนได้ว่าซั่นเอ้ย
พ่อเลยไอ้กัปตันนอนนี่ตั้งแต่ยามดำ
ยังบ่เห็นไผย่างมา
บ่ล่อเว้ย
เขาประมาณนี้
เบิ่งเลย บ่หล่อแม่ลิงคือมัก
กูกำลังสิเว้ามันเว้าก่อน
บ่ตุนฮะบ่หล่อแม่ลิงคือหมากง่ายฮะ หมูแล้ว
แม่ลิงเราบุหมักคนหล่อหล่ออย่างคนอื่นเนี่ย
แม่
ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเนาะ ที่มาซอยในมื้อนี้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนมีแต่ความสุขความเจริญ และกระทั่ง FC ผู้เขาเบิ่งเขาส้มนำเนาะทั้งท่านผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนตลอดมา
ไปนี่
และก็ซอยเรือตลอดมา
กูใหญ่แท้
ป้าเมาก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เบิ่งนะนี่ก็
กันแดดกันฝนเด้อ
ไปสิตีลังกานอน
เอาดูไปไปตีลังกานอน
เขา
เขา
นกสิตีลังกานอน
คือหนังก็ส่งคักแท้อะนะ
สบายดีพี่น้องว่าดำนั่นแหละตีลังกา
นอนพักผ่อนกันเด้อ
แห้งกระปุก
อ่ะพอกันคลิปหน้าเนาะขอขอบคุณทุกคนขอขอบอกขอบใจหลายๆสบายดีสบายดี